ฮัลโหล วันนี้ไปงานแต่งงานอีกค่ะ ก็ได้หน้าผมประมาณนี้ ก็คือได้เดรสสีทองเพราะวันนี้ธีมสีน้ำตาลทองเขียว เราก็เลยได้เดรสสีทองตัวนี้ที่ไหล่เบี่ยง แล้วก็มีจับเล็บด้านข้างทรงผมก็ทำง่ายๆสไตล์เกาหลีใช้กิ๊บเกาหลีประมาณนี้เป็นแล้วค่ะ แล้วก็ต่างหูติ๊งๆนิดนึง
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk.